สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ก็เจอกันวันเสาร์ที่ 25 เดือนมีนาคมนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาเป็น FC ใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาที่พรรณภาลงคลิปนะคะ แบ่งปันไม้นะคะ ทุกวันเสาร์ก็จะได้มีแจ้งเตือนไปนะคะ หลายท่านบอก F บอนไม่ทันเลย <laughs> หลายท่านบอกนะคะ F บอนไม่ทันเลยนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ บางทีไม้มีน้อยต้นนะคะ แล้วก็มีคนที่รับไปก่อนแล้วนะคะ <laughs> อยากจะมีเยอะๆนะคะ แต่ทำจำนวนไม่ได้ หลายท่านที่เพิ่งเข้ามาเป็น FC ยังไม่ทราบนะคะว่าพรรณภาส่งไม้จากที่ไหนนะคะ ก็พรรณภานะคะ ไลฟ์ที่กรุงเทพนะคะ ต้นทางก็คืออยู่กรุงเทพนะคะ ก็อยู่หมู่บ้านพฤกษาวิวนะคะ ของพรรณภา ส่งจากกรุงเทพนะคะ ต้นทางค่ะ ก็ค่าส่งเหมาเหมือนเดิมนะคะ บ้านละ 50 ปลายทางนะคะ บวกเพิ่ม 20 นะคะ ก็จัดส่งไปรษณีย์ไทยทั่วประเทศนะคะ จัดส่งรอบวันอาทิตย์นะคะ ก็ถ้ามีตกหล่นก็จะเป็นวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหน้าไม้กันเลยค่ะ พรรณภาบอกเลยวันนี้หน้าไม้สวยมากค่ะ แล้วก็ราคาแบบเบาๆด้วยนะคะ มาดูหน้าไม้กันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ นี่ ธิดาแม่กองพริกกับเกลือ ชายชนนะคะ พันดาวค่ะ แล้วก็จะมีเหมือนเดิมก็คือจะมีชมพูทวีปมีเทพอักษรานะคะ มีปราสาททองค่ะ มีหน้าไม้นะคะ นี่ มีอัปสรก็จะมีโวคาโน่นะคะโวคาโน่ที่แบบว่า ยังไม่เปิดด่างมานะคะ แต่สีสันหน้าตาสวยมากเลย วันนี้ก็เอามาแบ่งให้นะคะ แล้วก็จะเป็น พฤษภราศีพฤษภวันนี้มีนายทองเหม็นนะคะสำหรับ มีนายทองเหม็น แล้วก็นายเมืองค่ะ ตับวีรชนวันนี้มี2ตัวนะคะ ตับวีรชน ก็จะเป็น อสงไขยเทพเทวฤทธิ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคากันวันนี้ราคาน่ารักน่ารักนะคะ มาค่ะ มาดูต้นแรกเลยนะคะ เป็นดารานพรัตน์ค่ะ ที่เป็นบอนที่อมตะมากนะคะ ราคาไม่ได้ดิ่งลงจนสุดนะคะ แต่ว่าเขาก็ราคาก็จะอยู่ประมาณต้นละ 400-500 ก็ยังคงอยู่นะคะสำหรับดารานพรัตน์เนาะอันนี้เป็น ต้นที่ป้ายเขียวนะคะ ป้ายเขียวนะคะนี่ ให้ชมก่อนป้ายเขียว กระถาง 6 นิ้วนะคะ ต้นนี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่600 บาทค่ะ มีอยู่ต้นเดียวนะคะ วันนี้มีอยู่ต้นเดียวเนาะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบโทรไม่ทันนะคะพรรณภาขอโทษจริงๆด้วยนะคะ บางทีไม้มีน้อยนะคะก็ทำให้คนโทรก็จะไม่ทันกันจริงๆต้อง <laughs> ขออนุญาตนะคะ ถ้าใครเร็วใครได้นะคะแล้วก็วันนี้ก็มี เป็นกระถาง6นิ้วเหมือนกันอสงไขยค่ะอสงไขยนะคะ ก็ชมพูก็มาแล้วหลอดใหม่ก็มาแล้วนะคะกำลังจะกางกระถาง6นิ้วนะคะราคาอยู่ที่300บาทค่ะ6นิ้วนะคะ300บาท ค่ะ นี่นะคะ สวยแล้วนะคะกัดชมพูสวยแล้วนะค่ะ มาดูต่อค่ะแล้วก็จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ กระถาง4นิ้วนะคะเทพเทวฤทธิ์วันนี้นะคะแบ่งปันราคาอยู่ที่150บาทค่ะมาเทพเทวฤทธิ์150นะคะ สวยๆเลยด่างป้ายสวยๆนะคะเป็นบอลป้ายเทพเทวฤทธิ์เป็นบอลป้ายสวยๆเลย อยู่ที่150บาทแล้วก็จะมีนะคะ มหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีก็เป็นบอลป้ายอีก1ตัวนะคะราคาอยู่ที่100บาทเช่นกันค่ะ ค่ะมาดูรักเอยนะคะต้นนี้นะคะที่เฮียเลี้ยงไว้แล้วเขาไม่ด่างมานะคะก็เนี่ยมีอยู่4ใบที่เขาไม่ด่างมาแต่บังเอิญนะคะเนี่ยเขาเหมือนกับเขามีหน่อนะคะเหมือนกับว่าเขี้ยวข้างๆเขาเนี่ย ขึ้นมาแล้วแล้วก็เปิดด่างมาด้วยนะคะเปิดด่างมาด้วย นี่นะคะวันนี้พรรณภาเอามาแบ่งปันนะคะสำหรับต้นนี้นะคะราคาอยู่ที่200บาทค่ะ200บาทนะคะอันนี้คือต้นโตนะคะคือเขาไม่ด่างเลยแต่ว่าจะมีเขี้ยวเล็กๆที่ว่าเป็นต้นใหม่มานะคะเปิดด่างมาทั้ง3ใบนะคะมี3ใบแล้ว ก็200บาทนะคะสำหรับต้นนี้มีอยู่1ต้นเช่นกันดารา1ต้น แล้วก็ รักเอย1ต้นเช่นกันนะคะมา เดี๋ยวเรามาดูราคาแบบเบาๆนะคะราคา50บาทวันนี้นะคะสำหรับไม้50บาทพรรณภามีอะไรบ้างก็จะมีมนต์สวรรค์นะคะพริกกับเกลือนะคะ นี่ มีความคล้ายกันนะคะแต่ว่าสีก็จะไม่เหมือนนะคะสำหรับมนต์สวรรค์ก็จะมีโทนออกน้ำตาลนะคะกัดสีคล้ายๆกันส่วนพริกกับเกลือนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะพื้นใบสีเขียว50บาทนะคะทั้ง2ต้นแล้วก็จะมีธิดาแม่กอง50บาทค่ะ50บาทนะคะสำหรับใครเนาะ ที่แบบ ยังไม่มีนะคะก็50บาทเอาไปเลี้ยงนะคะเลี้ยงได้เลยเนาะราคา50บาท ถัดมาค่ะเป็นบอนที่อมตะอีกหนึ่งต้น คือพรรณภาทำไม่ทันจริงๆนะคะสำหรับชายชน เราทำมาเท่าไหร่ก็หมดค่ะไม่เคยเลยที่จะ ไม่หมดนะคะสำหรับชายชนก็จะมี FC ถามเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันประมาณ 5-6 ต้นนะคะต้นละ100 บาทค่ะ104 นิ้วนะคะแต่น้องโตแล้วนะ4 นิ้วแต่น้องโตแล้วค่ะ ทำไม่ทันจริงๆสำหรับชายชนค่ะ ต้นนี้ก็สวยนะคะนี่ ส่วนใหญ่แล้วนะคะบอนที่เป็นบอนป้ายอ่ะคนทำอ่ะพอทำไปแล้วบางทีไม่ป้ายมาก็คือได้มาน้อยพูดตรงๆนะคะ ต้นละ100นะคะสำหรับชายชนพันดาวที่กัดแล้วเรียบร้อยนะคะมีเม็ดมาแล้วไม่ได้ใบเขียวๆธรรมดานะคะกัดมาแล้วนะคะนี่กัดมาแล้วอย่างนี้นะคะ100 บาทเช่นกันค่ะ100ชมพูทวีปค่ะชมพูทวีป มาต้นละ100เช่นกันค่ะชมพูทวีป ราคาอยู่ที่100 บาทนะคะ เดี๋ยวให้ชมเนี่ยอย่างนี้นะคะนี่ ก็ ป้ายมาสวยอยู่นะคะท่านผู้ชมนี่ อันนี้นะคะ100 บาท ถัดมา100นะคะเหมือนเดิมเทพอักษราเทพอักษรานี่เป็นบอนกาบที่สวยอีกหนึ่งต้นนะคะเนี่ย มีความสวยมากหรือเป็นเพราะพรรณภาชอบหรือเปล่าไม่รู้นะคะเราก็ชอบด้วยนะคะพรรณภาชอบด้วย เทพอักษรานะคะหน้าสวยๆทั้งนั้นเลยบอกเลยว่า ด่างนะคะทุกต้นด่างทุกต้นเลยนะต้นละ100 บาทค่ะ100สำหรับเทพอักษรามีจำนวนนะคะนี่อันนี้ก็ใบเหลืองมาเลยนี่นะคะนี่ต้นนี้เปิดมาสวยสวยเหมือนกันค่ะนี่เทพอักษรานะคะหน้าไม้สวยนะคะท่านผู้ชมนี่ เปิดด่างมาไม่ใช่ด่างเฉพาะกาบนะคะคือถ้าเป็นบอนกาบเนี่ยถ้าเขาด่างมาเฉพาะกาบเนี่ยก็ถือว่าไม่ด่างเนาะแต่อันนี้เขาด่างใบด้วยนะคะใบก็ด่างค่ะ กาบก็ด่าง นี่นะคะนี่ สวยค่ะเทพอักษรา100นะคะ ค่ะมาดูต่อนะคะ เจ้าสัวนะคะ เป็นบอนด่างค่ะเจ้าสัว ก็จะคล้ายๆเจ้าปอแก้วนะคะ กระถาง4นิ้วค่ะ กระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับ เจ้าสัวนี่นะคะ น้องมีประมาณ4ใบนะคะ 4-5 ใบค่ะ150 บาท ต่อมานะคะสีประภัสสรค่ะ เป็นไม้ที่สวยอีกหนึ่งต้นเหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่100 บาทนะคะ กระถาง4นิ้วค่ะ ถัดมาจะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะสำหรับไปลุ้นนะคะ ย้ำนะคะว่าไปลุ้นค่ะ ราคาอยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับไปลุ้นอาจจะมานะคะ อย่างนี้เนาะอาจจะมาราคาอยู่ที่100นะคะ ต้นนี้ก็แดงมาเหมือนกันค่ะ ราคา100 บาทนะคะ เอาไปลุ้นนะคะ ถ้าน้องโตมาแล้วน้องอาจจะเปิดมาก็ได้นะคะ แล้วก็จะมี อัปสรสวรรค์ค่ะ ที่ หน้าสวยๆแบบนี้เลย น้องเปิดแดงมาแล้วนะคะ นี่น้องเปิดแดงมาแล้ว กระถาง4นิ้วเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 4-5 ใบค่ะ ราคาอยู่ที่100 บาทเช่นกันค่ะสำหรับ อัปสรสวรรค์ หลายๆท่านอาจจะมีแล้วนะคะ แต่ว่านี่ก็สวยอีกเหมือนกัน <laughs> หน้าสวยนะคะ ราคาอยู่ที่100 บาท แล้วก็จะมีธาตุบางแก้วค่ะ ราคา100 บาทเช่นกัน นี่นะคะ100 บาท ราคาอยู่ที่100ค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะจะเป็น อะไรอะองค์หญิงทอฝันนะคะ ราคา100 บาทเหมือนกันค่ะ รู้สึกว่าใบใหม่น้องเขาจะเปิดมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ไม่เปิดมานะ นี่ด่างมาแล้ว ส่วนต้นนี้นะคะ น้องก็เปิดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ100 บาทสำหรับกระถาง4นิ้ว แล้วก็จะเป็นปราสาททองบอนที่เป็นอมตะอีกหนึ่งต้น ดูเหมือนไม่มีราคานะคะ ราคาถูกไม่ใช่นะคะ เขามีคุณค่ามากสำหรับบอนเก่าปราสาททองเนี่ย นิยมนะคะ ก็หลายๆท่านนิยมเอาเข้าสนามประกวดนะคะ เป็นไม้ที่สวยแล้วก็เป็นฟอร์มทรงประกวดค่ะ ราคา100 บาทนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็น ซับพูนผลค่ะซับพูนผลนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ น้องเปิดหน้าด่างมาแล้วค่ะ หน้าด่างมา นี่นะคะ น้องเปิดหน้าด่างมา ราคาต้นนี้นะคะอยู่ที่200 บาทค่ะ200นะคะซับพูนผล200แล้วก็ถัดมาต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ น้องเปิดด่างมานะคะ เปิดมานะเนี่ยค่ะ แต่ใบนี้อาจน้องอาจจะหลุด เดี๋ยวก็กลับมาค่ะ ย้ำนะคะบอนด่างเนี่ยเขาเนี่ย หลุดไปเดี๋ยวเขาก็กลับมาค่ะ ราคาอยู่ที่200 บาทนะคะ สำหรับซับพูนผล ต้นนี้นะคะ ต้นโตมาก น้องก็เปิดมานะคะสำหรับใบนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่200เช่นกัน ถัดมาค่ะ ต้นนี้ค่ะ น้องเปิดมาแล้วค่ะ มี2ต้นด้วยนะคะ มีต้นแผงกับต้นหน้าจริง นี่หน้าจริงเปิดมา นี่นะคะ เดี๋ยวใบเขาแก่เขาก็จะด่างมาสวยนะคะสำหรับทรัพย์พูนผลเป็นไม้ด่าง ที่สวยอีกหนึ่งต้นนะคะ ราคาอยู่ที่200บาทค่ะ ถัดมาโวคาโนหรือโวเคโนนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ถามหาแล้วก็คือไม่โตอ่ะเฮียก็เลยเอามาแบ่งปันจริงๆถ้าเลี้ยงไปอีกหน่อยนะคะลุ้นให้เขาอ่ะเปิดด่างมาก็จะได้ราคากว่านี้นะคะทีนี้เฮียก็ พรรณภาบอก ไม่ด่างก็เอามาปล่อยในราคาลุ้นด่างก็ได้นะเฮียอะไรเงี้ยเอามาแบ่งปัน FC นะคะอันนี้คือปล่อยในราคาลุ้นด่างนะคะ ลุ้นด่างนะต้นละ200บาทค่ะ โวคาโนนะคะหรือโวเคโนอ่ะนี่ หน้าเขาแดงมาสวยเลยนะคะโดนแดดดีที่สวนเฮียโดนแดดดีก็ จะ สีก็จะแจ่มๆค่ะ หลายท่านบอกเอ๊ะโวคาโนหรือโวเคโน บอกเป็นชื่อเดียวกันนะคะบางท่านอาจจะเอ่ยว่าเป็นโวเคโนบางท่านอาจจะเรียกโวคาโนนะคะเป็นภาษาอังกฤษ KA นะคะก็จะออกเสียงนะคะตามที่เราถนัดก็แล้วกันค่ะ เขาไม่ว่ากัน <laughs> แต่เจ้าของที่แบบ จดมาก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดเอ่ยผิดนะคะ วันนี้ถัดมานะคะเป็นราศีพฤษภนะคะ บอนกาบราศีพฤษภเป็นบอนที่เขาใช้ในงานประกวดเหมือนกันค่ะต้นนี้ก็100บาทนะคะแล้วก็หมอสีน้อยนะคะราคาอยู่ที่100บาทเช่นกันค่ะ ถัดมานะคะ มณีสัตบันค่ะมณีสัตบัน น้องโตแล้วนะคะนี่มณีสัตบัน ต้นนี้เป็นด่างๆมายังไงไม่รู้นะคะก็ราคาอยู่ที่100บาทนะคะ100แล้วก็จะมี นายเมืองนะคะอยู่ตับวีรชนนายเมืองราคา100บาทค่ะ วันนี้ตับวีรชนนะคะพรรณภามีมาเปิดเป็นนายเมืองแล้วก็จะเป็นนายทองเหม็นด้วยนะคะอยู่ตับวีรชนเหมือนกันนายทองเหม็นที่ราคา100บาทนะคะ100บาทเป็นกระถาง4นิ้วค่ะกระถาง4นิ้วราคา100บาทนะคะแล้ว ก็จะมีกระถาง ประมาณ 5 นิ้วนะคะ ไซส์โตแล้วนะคะ โตขึ้นมาหน่อยก็ขยับกระถางนะคะ อัพกระถางขึ้นมาราคาอยู่ที่150 บาทค่ะ น้องต้นโตแล้วก็กัดสีแล้วด้วยนะคะ กว่าน้องที่จะโตขนาดนี้แล้วก็กัดสีมาได้ขนาดนี้นะคะ ก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนเลยทีเดียวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เอามาแบ่งปันที่150 บาทค่ะ นายทองเหม็นนะคะ ต้นเล็กก็มีนะคะ ต้นเล็กก็100 บาทค่ะ ต้นเล็ก100 บาท มาดูต้นถัดมานะคะ เป็นพญานาคราชค่ะพญานาคราชนะคะ ราคาอยู่ที่100 บาทเช่นกันค่ะ พญานาคราช นี่นะคะ กัดสีแล้วนะ นี่ต้นโตแล้วด้วยนะคะ100 บาท แล้วก็จะมี9ทับนะคะ9ทับ ราคาอยู่ที่200 บาทค่ะสำหรับ9ทับ เป็นบอนด่างอีก1ต้นที่สวยเหมือนกันค่ะ ราคาอยู่ที่200 บาทค่ะสำหรับ9ทับ ค่ะ แล้วก็จะมีณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์เปิดหน้ามาแบบนี้นะคะ หน้าแบบนี้นะ ราคาอยู่ที่250 บาท กระถาง4นิ้วนะคะ กระถาง4นิ้วค่ะ ราคาอยู่ที่250นะคะสำหรับณเมืองนนท์ค่ะ มีพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวก็ยังมีอยู่นะคะ ราคาอยู่ที่100 บาทเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะ เปิดราคาอยู่ที่100 บาทสำหรับพรเจ้าสัวนี่นะคะ ด่างมาเรียบร้อยนะคะ นี่เริ่มมาสีชมพูแล้วนะคะ ก็ราคาอยู่ที่100 บาทค่ะ ค่ะ ไม้พรรณภาก็มีอยู่เท่านี้นะคะสำหรับโวเคโนเนาะหลายท่านอยากได้ด่างๆนะคะ ก็บอกตรงๆมีใบ2ใบนะคะ ก็มีFC ทักมาถามแล้วพรรณภาก็อดแบ่งไม่ได้นะคะ โตไม่ทันจริงๆสำหรับโวเคโนนะคะ ก็จริงๆก็อยากให้โตๆแล้วก็เอามาแบ่งนะคะ จะได้หลายๆต้น แต่ทีนี้ FC ก็ขอแบ่งอยู่เรื่อยนะคะ วันนี้เอามาอวดต้นนี้นะคะสำหรับต้นนี้เนาะกำลังเป็นสาวนะคะ ต้นนี้อะลมแรงไปนิดนึงอ่ะให้เห็นนะคะนี่โวคาโนโวเคโนนะคะนี่ใบสวยนะคะสำหรับต้นนี้นะพร้อมที่จะตั้งแม่เลยค่ะพรรณภานะคะ เปิดราคาอยู่ที่ 2,000 บาทค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ ถ้าใครสนใจเนาะก็ทักได้ต้นสุดท้ายปิดนะคะ ปิดคลิปด้วยโวเคโนค่ะ เฮียตั้งฟอร์มไว้นะคะเฮียตั้งฟอร์มไว้เอาพรรณภาแอบเอามาปล่อยแล้วอ่ะ โอเค เอามาแบ่งปันแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะเปิดราคาอยู่ที่ 2,000 อ่ะสนใจนะคะทักมาเลยค่ะสำหรับใครที่เป็น FC ใหม่นะคะ ก็แอดไลน์ไว้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0898822745 พรรณภาจะลงคลิปทุกวันเสาร์นะคะ ประมาณบ่ายโมงถึงบ่าย3โมงบ่าย4โมงประมาณนี้นะคะ จะลงคลิปอยู่ที่จังหวะด้วยนะคะ บางทียุ่งก็ไม่ได้ลงนะคะ แต่ว่าพรรณภาลงคลิปแบ่งปันไม้ทุกวันเสาร์และตอนนี้นะคะสำหรับ FC ที่ถามข่าวน้องอายมา ตอนนี้น้องอายดีขึ้นเยอะแล้ว เดี๋ยวเราใกล้จะได้ไปเที่ยวที่สวนอื่นบ้างแล้วนะคะ <laughs> FC ที่แบบว่ารอชมรออัปเดตไม้นะคะอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าอาจจะได้พาทุกท่านไปเที่ยวบ้างและน้องเริ่มอาการดีขึ้นมากแล้วนะคะ มาค่ะ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่วันเสาร์หน้านะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้แจ้งเตือนสำหรับหลาย ๆ ท่านที่โทรไม่ทันนะคะ แล้วบอกว่าไม่ทันเลยนะคะ ต้องกดกระดิ่งไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ทันไม้ที่แบบหน้าสวยๆอย่างนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นไม้ที่ต้นเดียวเนี่ยก็จะ หลายคนก็จะอยากได้นะคะ ทีนี้ก็ไม่เพียงพอกันก็ทำให้หลาย ๆ ท่านผิดหวังพรรณภาต้องขอโทษจริง ๆ เลยนะคะ ค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ